กลยุทธ์การลงทุนประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2024 แนะนำกองทุนรวม Principal China Tech โดยกลยุทธ์การลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีน แม้ระยะสั้นจะถูกบดบังด้วยภาพรวมเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวแข็งแกร่งนัก แต่จากผลประกอบการของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ในจีนอย่าง Tencent ที่เมื่อคืนนี้ประกาศกำไรเพิ่มขึ้นถึง 47% เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า อันเป็นผลมาจากกลุ่มเกมที่สามารถสร้างกำไรให้แก่บริษัทได้อย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ Tencent ได้มีการประกาศก้าวถึงความตั้งใจที่จะลงทุนในเทคโนโลยี AI ต่อไป หลังการปรับใช้ AI ได้เริ่มสร้างรายได้และกำไรอย่างเป็นรูปธรรมให้กับบริษัทค่ะ อย่างเช่นในธุรกิจโฆษณาออนไลน์ การขยายตัวอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรม EV ที่สามารถรักษาระดับการเติบโตได้มากกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจโลกเสียอีก ดังนั้นสำหรับการลงทุนในหุ้นจีนเรายังคงแนะนำให้คัดสรรการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี พลังงาน และการสื่อสารที่มีโอกาสเติบโตชัดเจนมากกว่าค่ะ ส่วนข่าวอื่นๆที่สำคัญจะเป็นของในฝั่งสหรัฐนะคะ เงินเฟ้อสหรัฐออกมาตามคาดค่ะ ดัชนี CPI อยู่ที่ 2.6% และ Core CPI อยู่ที่ 3.3% จากเงินเฟ้อที่อยู่อาศัยที่ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้น เรามองว่าแม้ตัวเลขเงินเฟ้อจะออกมาตามคาดและไม่มีเซอร์ไพรส์เพิ่มเติม แต่ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยยังคงเดิมเป็นเวลา 3 เดือนแล้วนะคะ และไม่มีท่าทีที่จะชะลอตัวลงสู่เป้าหมาย 2% สักที เราจึงมองว่าปัญหาเงินเฟ้อเชิงโครงสร้างนี้จะส่งผลให้เฟดควบคุมเงินเฟ้อได้ยากขึ้น ส่วนทางด้านของหนี้สินครัวเรือนสหรัฐก็ได้เร่งตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งอาจสร้างผลให้ทิศทางการบริโภคในสหรัฐชะลอตัวลงไปต่อค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ การนับคะแนนเลือกตั้งสภาผู้แทนสหรัฐได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ โดยพรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากในสภา ส่งผลให้การดำเนินนโยบายต่อไปนี้ อาจจะมีแนวโน้มที่สุดโต่งมากขึ้น และความไม่แน่นอนของสหรัฐก็จะส่งผลบวกต่อสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำค่ะ ซึ่งใช้ป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนและเงินเฟ้อในระยะยาวได้ค่ะ